ผักเจ้าก็เข้าบ่อันนี้ก็เข้า
บ่
เพิ่นน่ะออก
เป็นหยังคือบ่เข้า
อยู่บ้านกะละ
มันบ่อยากเข้า
โอ้
อาจารย์เพิ่นพา
แม่ครูไปถิ่มผี
เออ
ผีตายอยู่บ้านกะลางเหนือ
อืม
โดย
เฉพาะหลายบ้านคนยังหลาย
คนจังลายเนาะ
อืม
ปาดบ่เบิดงัวเป็นจองจามตู้บ่เบิ่งคนเลยก็ไปตัวเดียวเนี่ยบ่พอกันเด้องอกันบ่ทั่วถึงซ้ำ
เคยกินอยู่บ่มาม่าน่ะ
เคยกิน
ต้มเด้อคนละห่อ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 โลด
กินผู้ละห่อ
พอดีอะพ่อ
ห่อเดียวพอบ่สามคน
ประหยัดกิน
อันนี้เขาก็อยากกินเขาหูจัก
อืม
เอาพาเฮาไปเอา
สวัสดีและสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC เนาะ
ผู้ใหญ่ใจดีทางฝั่งไทยพี่น้องเอ้ยเนาะหน่อยให้มา
บ่ว่า FC ฝั่งลาวฝั่งไทยแล้วก็ต่างประเทศพี่น้องเนาะวันนี้ก็มาพบพ้อกับช่องบ่าวจ่อย Channel อีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเช่นเก่าเช่นเคยเนาะวันนี้ก็สิมาเป็นสะพานบุญให้ทางแม่ลูกหาพี่น้องเนาะหรือว่าจังใดก็ไปพบพ่อแล้วก็ไปพูดคุยนำกันเลยพี่น้องเนาะบ่ซักษาเสียเวลาปะพ่อแม่พี่น้อง ไปโอบไปลมนำกันเลยพี่น้องเอ้ย
กับไข่อ่าเพราะว่าเพิ่นได้ไปเลยได้สองกระสอบเพราะว่าเพิ่นได้เลยสองกระสอบ
เพิ่นสิทอดไข่กินเนาะ
แม่น
ทอดไข่กินกับข้าว
บ่ได้แต่ของกิน
อะไรเขากินที่เคยกันในที่หือพระกันอย่างในตู้
เอาบาจอย
นั่นแหละพี่น้อง
ผู้ใหญ่ใจดีทั้งสองฝั่ง
หือเอาถามชื่อมันจะหล่อชื่อบ่
จักโตที่รอจักโตฮะโอเค โอเค
สามพัน
เอาเอา
นับมาให้รถ
อืม
เออนับมาให้รถอีกเถอะเฮ็ดกินยังอันนี้แกงเห็ดแกงเห็ดเจ้าใครไปหาเห็ด
ป๊า ดเธอ
คอยนั่นแหละ
อะไรใครเอาลูกให้
อย่าใช้ลูกแต่ละคนนะไปทางใดเอ้อแม่นเบอร์นี่บ่
อ่า
เออเอาสบายดีสบาย
สบายดีหำ
สวัสดี
นบมือตีเออ
อืม
สบายดี เออ
หน้าตาก็คล้ายกันเนาะโอ้ยมาขึ้นเล่นมีดอยู่อันนี้
สบายดีเด้อ
สบายดี
อืม
วางใส่บาตรให้เฮา
อืมจะแกงเห็ดพี่แล้วพี่
วางพี่ก่อนก็ได้
พี่พี่มานั่งพี่
เอามาวางพี่ก่อนก็ได้นั่งใกล้คนน้อย
ข้าวเห็ดอย่าข้าวแกงเห็ดนี่เอาไว้ก่อน
เบิ่ง
เออ
ขอเบิ่งแกงเห็ดแล้ว
ปรุงแล้วสมบ่
เอา
ย่า
อยาก
บ้านอันนี้แกงเห็ดใช่ปะกะแยงเนาะ
โดย
ปรุงแล้วบ่
บ่ได้ใส่ผักอีตู่
ปรุงแล้วบ่เห็ดน่ะ
บ่มี ปรุงเลย
อื
บ่คือบ้านเฮาบ้านเฮา
ไปนั่งครับไปนั่ง
มานั่งหามานั่งเจ้านะ
ไปนั่งมานั่งพี่มานั่งนำแม่
นั่งนะแม่ไว้
ผักติ้วที่เจ้าก็บ่ใส่บ่
บ่ได้เก็บมาผักซิวค่ะ
แกงบ่คือกันเฮ้ยเราหลุ่มกับเราถึง
อืม ใช้ลูกอีกผู้หนึ่งได้ไปใส่
เป็นลิง
ไอ้ ส่งใส่นึกว่าหลุมอันนั้นนะ
เอ้ยเหรอบ่ได้สิกินข้าวเที่ยงบ่หรือข้าวหยัง
คือทีมลงเลยนาง
หมอนี่คือสิเหียหิวข้าวเนาะ
ยัง
ตาย
ก็มาให้น้องนะเร็วๆ
เด็กน้อยมันหิวข้าว
เอาเอาเอา
ได้อยู่บ่
ลงทางนี้ สบายดี
ขาย
ได้แล้วบ่
เห็นว่าส่งไงอ่ะ
บ่เฮ็ดส่ง
จ่อยส่งน้องปั้นให้ใช้จ่อย
นี่นะมอง
ใช้ว่าเขานะมาไว้ในใส่
บ่อนลงเถอะนะ
ใช้ข่าวนะ
บ่อนถึงบ่อนลงหลุมเฮ็ดผู้หญิงนะ
อยู่หันบ่หำใช้เบิ่งหะพอเข้าสองกระสอบนะเบิ่ง
ใช่ อันนี้
อาเมียนที่เพื่อน
อ๋อ
เวียนอยู่เฮือนบ่
ชอบ
อ๋อ
เราไปแบบนี้เราจะมาเสียบ่
น้อง
วันนี้สอบหนึ่ง
ยอมเสียกับบ่มั่นใจนะกันไปกันมา
เอาหวั่นใจเนาะกันไว้ก่อน
เจ้าก็เฮ็ดกินเป็นบ่หำฮะป้าโธ่เจ้ากินเป็นบ่เห็ดน่ะ เป็น
บ่แม่นสิกินแล้วบ่ล่ะกินข้าวหมอแล้วบ่จักนี่หรือว่าซีม
หิวข้าวอะไรนะหมอนี่นะเบิ่ง
ส่งน้องบ่เห็นบาดเนี่ยนี่ส่งซอยเปียก
เอาเพปกเอา
เอาเอาผ้าปกเอาก็ได้
หิวข้าวแล้วลูกบ่ได้กินข้าว
เจ้าเจ้าบ่ให้โป๊ะอะนะ
ลูกว่าได้กินข้าวเที่ยงแล้วหิวข้าวแล้วพวกลูกหิว
ไอเห็ดไอใส่ทงยางให้เอ้ยเด้อให้เรามือแกงเด้อ
มีไข่กันบ่
แกงเห็ดใส่จิหล่อบ่
บ่แกงได้เห็ดซื่อๆ
ใครอยากกินเขา
อืม
เขาว่าได้กินข้าวเที่ยงบ่นี่หรือว่าจั่งใด
อืม
โดย
โดยที่
บ่ให้เออ
เออ คือบ่ไปโรงเรียนน่ะไผไปโรงเรียนแน่
ผักมันพัก
โอ้
ภาคเจ้าก็เข้าบ่ อันนี้ก็เข้า
เพิ่นเอาออก
เป็นหยังคือบ่เข้า
อยู่บ้านกะละ
โอ้
อาจารย์เพิ่นพัก
แม่ครูไปถิ่นผี
เออ
ผีตายอยู่บ้านกะลางเหนือ
อืม
โดย
เฉพาะหลายบ้านคนยังหลาย
คนจังหลายเนาะ
อืม
ปาดบ่เบิดงัวเป็น2-3ตัวบ่เบิ่งคนน่ะก็ไปตัวเดียวเนี่ยบ่พอกันเด้องอกันบ่ทั่วถึงซ้ำ
เคยกินอยู่บ่มาม่าน่ะ
เคยกิน
ต้มเด้อคนละห่อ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 โลด
ถั่ว กินผู้ละห่อห่อเดียวพอบ่สามคน
ประหยัดกิน
อันนี้เขาประหยัดกินเขาฮู้จักอยู่
อื ม
เจ้าเพลงบอกผู้ละห่อ
ก็ดีแหละคันรู้จักประหยัดรู้จักยอมกิน
เนาะ
มันอยากได้กินหลายมื้อ
บางคนเขาบ่ใจหอยเขา มีหลายกินหลายได้
เออคิ้วอีนางนี่คือดกแท้นี่นางอันนี้ลืมสังเกตทั้งดกทั้งงออีก
อะไร คิ้วงาม
คืองอ
ซื้อมา
บ่ได้แต้มเอาติ
ปานคือเตะมาคืออันเคียนเอานี่
บ่
เคียนคิว
สิไปกินอยู่ไสนี่ข้าวนี่สิไปนั่งกินอยู่ไส
แต่ออกมา
กินอยู่นี่แหล้ว
กินในนี่เลยในพออย่างนี่แหละ
เออเอามาโลดสามาสู่ลูกกินโลด
ตักมา
เอามาแต่งมากินแล้ว
กินกินให้ FC เบิ่งดูค่ะ
เออข้อยสิเบิ่งซุมเจ้ากินกันจั่งใดนี่
กินกันแนวใดเน่
ข่อยหาข่อยกินเลยยังเล็กน้อย
เอามาให้ลูกกินโลดสุกแล้วบ่แล้วแล้วบ่
สุกแล้ว ไปตักมาดูหำ
ปรุงโลดบักหามใส่ถ้วยหยังมากินกันโลด
ไปถ้วยมา
ใส่ถ้วยกินแล้วในนั่งกินในข้างๆ
สองสี่ ลูกจะไปจะคนก็หาคนนะเนาะผู้หนึ่งไปใส่
ดอก ไปเลย
โอ้ไปเล่น
ห้ามถวย
หมอนะบ่อายหมูนะ
นี่ผู้อ่าน
นี่
อ๋อผู้นี้บ่อายคือสับกันแท้เนาะ
เออ
หมอนี่หมอผู้ที่สองเนาะหมอนี่เนาะ
โดย
อืม
ผู้ที่สามนี่บ่อยู่แม่นบ่
ผู้ที่สามมาอยู่ไปลิน
ผู้หญิงหรือผู้ชายผู้ที่สามน่ะ
ผู้ชายชายสามหญิงสอง
อ๋อ
พอดีเลย
หมออ้ายสั่งให้ปรุงหมอน้องสิตักค่านั่นเลย
ราคา
อาอืมพี่น้องเอ้ย
เจ็บจังแล้ว
คือกันอยู่เนาะไปตาสิแซ่บอยู่แกงเห็ดก็ดี
โอ้เจ็บ
แบบ แบบน้ำมันข้นหั้นนะ
น้ำนะคืออยู่แต่ว่าการใส่บ่คือ
ใช้กระโตกบ่มีกระโตกใช้บ่บัดนี้
แต่ว่ารสชาติก็สิเป็นจั่งใดเนาะ
บ่
ห้อยบ่มีกระโตกใช้อีกได้บัด
นี่
บ่มีกระโตกก็บ่มี
นี่เห็ดแซ่บนี่พี่น้อง
อืมกินเลย
อืม
เออวะมึงอะหาใส่ถุงยางเอามากินแบ่งกันฮะแหละ
ใส่อันเห็ดหยางนะเบิ่งให้เขาเบิ่งเด้อ
ทั้งลุม
เขาเจ้าว่าป่นก็แซ่บแต่เห็ดหยาง
เออ มันก็คือกับเห็ดไข่หั่นน่ะ
เห็นว่า
นี่เด้เห็นหยัง
อ๋อ
เห็ดน้ำหมาก
โอ
บ่
โอ้
้
ได้เฮ็ดน้ำหมากก็ได้เฮ็ดน้ำหมากได้
ยอย่าโยนกว่าเฮ้ย
อ๋อ
เฮ็ดหยางอันนี้มันออก
อย่าโยนกว่า
เห็ดหยางน่ะนี่
ออกในกกหยาง
เห็นนั่นน้องเพิ่นป่นเดี๋ยวขึ้นร่างแท้ฮะ
เบิ่ง เรื่องลุงสิจัดให้นี่
กินลูกค้าน้องกินเขากินแหละ
เอาแนวนี้เนาะให้มันกินนี่เอานี่
เออขึ้นทาง
กิน กินให้เบิ่ง
เออ กิน
กินให้ FC เบิ่งห้ามล้างมือแล้วบ่คนนี้ล้างแล้วมือนั่นล้างมือก่อนยังกิน
อ๋อน้องนี่กินอะไรกับตำหมะฮุง
อ๋อ
ไปตำปะตอนเช้าแล้วมา
หรือว่าไผอยากแล้วกินรถบ่แบบนี้บ่
ยังสามคนยังทันกินข้าวเขายัง
บ่ อ๋อบ่ค่อยได้กินพร้อมกัน
หลังได้เหือนเอื้อยเจ้านี่
เงินลูก
หลังไม้นี่บ่
โดย
โอ้
เป็นลุง
ลูกปลาลูกลูก
โอ้
นั่นน่ะเอ๋ย
เอาเอาเอาดินนี่ก็ของเพิ่นนี่บ่
ดินอันนั้นบ่
บ่ได้ดินนี่
บ่นี่
อีกคนหนึ่ง
ปุ๊บ
โอ
เพื่อนอยู่ไหนค่ะเพื่อน
้ เอิ้นปลาลุงกินข้าวนำหน่อยแม่
มาได้อปลาลูกกินข้าวว่ะนะแม่
อาเดี๋ยวไปลุงกินข้าว
เออ
กินง่ายเนาะกินง่ายอยู่ง่ายเด็กน้อยพี่น้องเอ้ยมีหยังเขาก็กินแซ่บเบิดนั่นแหละ
กินแซ่บ
มันหลายเด้มัน
พอแต่มีของกิน
บ่มีอาหารกิน
ครบหมู่
กิน
กะถ้าเราตำแจ่วกินกับปลาแดกกิน
อืม
อา
ไข่ก็ประหยัดกินเด้อกินมื้อละหน่วยเด้อไข่คาบละหน่วยเด้อ
อาจารย์
ขัวใส่น้ำบ่
ขัวเอา
ขัวเอา
ป่นเอาแกงไข่เอาก็ดีประหยัดกินแล้วเฮ้ยคิดเห็นเวลาบ่มีกินหั้นแหละก็ยังอดตำหมักพริกตำแจ่วปลาแดก
โดย
ถอดกินมื้อละหน่วยสองหน่วยเนาะ
นี่ก็ดีใจได้แบบว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นนั้นซอยเขาเข้ามาเลยเด้และนี่ก็คือผู้ใหญ่ทั้งบ่าวลาวนี่ก็ซอยของกินบัดนี้พี่น้องเอ้ยเป็นไข่หั้นแหละอืม
เขาเมเลยเนาะเขาเมเลยก็ซื้อกลับบาทนี่
ใช่ครับมีเนาะ
เป็นไข่ก็มี
โดย
มีก็ต้มแล้วก็ใส่ไข่น้ำกินบัดนี้กับข้าวเนาะหำ
นี่อะไรมีน้อยดิ
โดยว่าสิ
ด้วย
อิหยังคือไปเขียนใส่หน้าเจ้าของอะนะเอามิกเขียนใส่ซะบ่
นั่นน่ะอันสองคนนี่คิวคือกัน
อืม
เห็นแล้ว
หมออ้ายกับหมอน้องนี่
อืมเสือแดงกันนี่
ได้แน่พอหรือได้แน่แม่นี่
พอเนาะ
โอ้ยแสดงว่าคิวเขางามเบิดทั้งสามคนสี่คน
แบบผู้น้อยนี่ได้แนวแม่เนาะ
คือกันคือกันคิว
คือกัน
เออ
คือกันเบิด
เลย
ไก่ไผอันนี้ ไก่บ่าวจ่อยอยากได้ได้แบบนี้นะ
แล้วโก้ยหนาดำๆจ้ะ
ไก่
นี่แหละไก่ไก่กระดูกดำนี่ไก่ดำนี่
เอออันนี้บอก
ไก่โครงการ
ไปโครงการ
อ่า
หนาก็เป็นตะยาดเว้ย
ไก่กระดูกดำแหละตัวนี้นะ
ด้านน้ำมันเลย
เขาบ่อยากเขาแบบนั้น
เนื้อดำชิ้นดำ
เขาซื่อๆเขาบ่อยากเราเห็นนั่นเฮามันก็เป็นตะนั้นนั่น
อืม
แซ่บบ่
โดย
คันแม่นใส่ผักอีตู่กับอันคือบ้านเฮาน่ะผักอีติ๋วมันก็สิแซ่บ
มีหอยตูเจ้าสิเอาทางใด
ที่ไปดู
อืม
สองใบฮะ
บ่ได้ปลูกไว้บ่
ลูก
บ่
ลูกมาที่
บ่เลยหามาปลูกไว้โลด
เราก็หามาอยู่เราก็เลย
พอได้กินเด้
ยังบ่ได้ปลูกหยังแหล้ว
ปลูกกะดินหมูให้ปลูก
มันก็บ่เป็นหยังดอก
พวกชากระซอกกระชะอัน
ปลูกซื่อๆเฮาบ่ได้เฮ็ดหยังปลูกผักหญ้าปลูกผักปลูกหญ้ากินซื่อๆเด้
ถูกใส่กระเสาะกระซ้ำ
อ่ะให้น้องหน่อยกินไหมจ๊ะฮารุอี
หมอนี่เว้าสำเนียงอยากไปทางพ่อพุ่นเด้หมออ้ายนี่มาอยู่นี่ก็ไปทางแม่เบิดโลดแล้วบาดนี่
เออ
อยู่พุ่นก็ว่าเราถึงบ่
ฮะ บ่ได้ เขาเว้าลาวได้
เว้าไทยสารวันเบิดแล้วเฮ้ยเนาะ
พวกสาร
อ๋อ
แต่เราเทิงนี่เขาบ่จัก
วัน
นะ
เจ้าฮู้จักอยู่บ่แม่เจ้าว่าเราถึงนี่อ้าวบัดเจ้าไปเล่นน้ำหมู่ได้ซะ
ลิ้นกับเขาเว้าลาวใส่
อืมเพราะนั้นเขาอยู่เฮิงเติบเขาก็ฮู้แล้ว
แต่พอข่อย
จักหน่อยก็ฮู้แหล้ว
พอข่อยยังบ่ทันเสียบ่าวนี่มามาอยู่นี่ก็ยังปีหนึ่งสองปีก็ยังบ่จัก
สารวันเด้อเนาะผัวเรา
แน
คือไปพ้อกันอยู่ทางใด
เลยสารวันอีกใด
บ่ไปไปพ้อกันอยู่ไส
อยู่ไทย
อยู่ไทยอ๋อเจ้าก็ไปทำงานอยู่ไทยบ่
โดย
โอ้ไปจากปีอะนะ
หลายปีไป
มีครอบครัวก็เลยมาบ่หรือในใด
โดย
ไปเห็นงานนั้นอยู่ไทย
ได้หมอนี่ได้อยู่ไทยค่ะ
โอ
บ่อาย
้ สบาย
คันว่าเจอเนี่ย
พ่อก็เห็นลูกนี่ก็ก็คือลูกนั่นแหละได้พอค่ะ
อืม
พ่อก็คือ
หน้าตา
พ่อคือลูกเลย คือคนใดในในนี้นะ
ว่านี่ เบิ่งลูกก็
เบิ่งพ่อ
เบิ่งลูกแล้วพ่อ
เออ
เฉพาะอย่างจะพอได้อยู่นำเรื่องพอได้อยู่นำกัน
เบิ่งพ่อแล้วลูก อย่าเว้าได้ เลิกก็
มันบ่ได้คือกันเนาะเออมันบ่ได้คือกันได้ โอ้ยายนี่ธรรมดาตัวขับ PCPX ก็ได้ปาดโธ่ไปรุ่นยังอายเด้นี่
แม่น
เฒ่าปานนี้ได้ยังขับรถนั้นอัตโนมัติเฉย
ขอบริการกับเลยหัวยามันคันใหญ่โพด
อันนี้คือผู้ใหญ่ใจดีเด้ออยู่ไทยเด้อ
โดย
เพิ่นฝากมานั่นแหละเพิ่นเห็นครอบครัวซุมเจ้านี่ทุกข์ยากขาดเขินทุกสิ่งทุกอย่างนั่นแหละ
อิหยังก็บ่มี
อา
โดย
ข้าวขาดแรงแกงขาดหม้อคือเพิ่นว่าหั้นแหละขนาดหม้อนึ่งนี่ก็ยังไปเอ่อยืมชาวบ้านเพิ่นมาใช้พี่น้อง
ยืม
ยังยืมอยู่ที่ตอนนี้กัน
โอ้สิใส่หยังก็บ่มี
นี่คิดเอาซั่นว่าแหล้วบ่มีเฮากระโตกใส่กินนี่
ขอยลืมเมื่อมามือใหม่ก่อนก็จะเอามาให้
เออ เอาหยัง
มันมีอันสุดอยู่สองสุด ผู้หญิงมาเลย
กระโตกที่ใส่กินก็บ่มีเด้อพี่น้องเด้อ
ถ้วยบ่วงได้มีอยู่บ่
เสื้อผ้าหน้าแพรเขาก็บ่มีได้พวกนี้ก็ดี
เออสาวนมเพิ่นมาให้ส
ฮะอ๋อถ้วยบ่วงมีแหละเนาะ
มีแล้วเออ
ถ้วยบวงน่ะพอมีเนาะ
ตาบุญซื้อมาให้แล้ว
เออแต่กระโตก
เพิ่นซื้อมาให้เด้หันหมอ
เออหม้อตัวนี้บ่
โดย
คือดำไวแท้ซะ
ดังอันนั้นเด้ดังพื้นเด้
ทางฟืน
ดังพื้นลุกๆมันก็มืดเดี๋ยวเดียว
แต่กระ แต่กระโตกบ่ทันมีเนาะ
โดยกับครกยังบ่ทันมี
ครกน่ะยืมเขาบ่อันน่ะ
พวกเพื่อนหลัง
เอ อ
กับเพิ่นบ่ให้ใช้มันได้ใช้นำบ่ได้
กระโตกกับโคก
อืมๆครกกับกระโตกพี่น้องเอ้ย
โคกกับโตกถ้วยกระบวงมีแล้ว
หม้อนึ่งนำหั้นแหละอย่าว่ายังยืมเขาอยู่ ไก่ตัวนี้ก็คือรู้แท้ยังเคยกินอยู่
หวดได้มีอยู่บ่หวด
พวดหันหันแหละเอื้อยพุ่นเพื่อนหลังนั้นหาเอาให้
อ๋อ
บ่อนเจ้าไปกินข้าว
จะเอาให้
อืม
แลนที่เว้าเป็นๆนะบ่
เออ เออ
อืม
เอื้อยผู้เพิ่นมีสามีหลายคนน่ะบ่
แม่น
เอื้อยคนงาม
เราแบ่งกันเนาะผู้ใดบ่มีกันเราแบ่ง
คือแกงน้อยแกงดีได้สาเหตุน่ะ คือว่าแกงน้อยเดียวหนึ่งในหม้อน่ะ
บ่หมดเรากิน
บัดนี้บัดว่าสิมาแบ่งให้ข้อยบ่ได้เอาได้
กิน กินคู่มือเห็ด
มีแต่เจ้าเอาไว้ให้ลูกให้เต้าจะกินเลยแล้วนี่
อืม
อันน่ะเฮ็ดกินซำใดเขาก็บ่ได้พอได้ห่าเด็กน้อย
จะหน่อยนะเนาะ
อืมไว้ให้ลูกกิน
ข้อยมีแล้วมีคนให้มาแล้วเฮ็ดน่ะเอาไว้กินซะขอมกขอบใจหลาย ๆ ที่มีน้ำใจอย่างให้ก็ดีเอาไว้ให้ลูกกินซะ
มีเทื่อหนากันเนาะ
แม่น
อืม
เทื่อหน้าเทื่อในก่อนคันอยากก็สิขอดอก ขอซื้อ
อย่าว่าอยากเอาเมื่อแล้วนะ
สิขอซื้อเอาดอก
หาใหม่ก็ได้เห็ด
บ่บ่บ่เป็นหยังขอบใจหลายๆ
เจ้าลูกเจ้าหลายเดิเผื่อเผื่อมันบ่มีแนวกิน
จะหน่อยบ่มีกินใช่ฮะ
เจ้าก็ค่าลูกน้อยค่ะลูกใหญ่แล้วก็ยังคือแหน่สิไปง่ายมาง่ายคือหมู่
บ่ได้ง่าย
ได้ไปหาเฮ็ดนำเขาอยู่บ่นี่
แต่นี้ได้เราไปจะถือไฟไป
คอยนี่แหละไป
เออ ลูกได้สับไปเอา
ไปนำมันนี่ค่ะ
เออเอาไปนำเนาะ
ไปสองคนผู้อ้ายอยู่เพื่อน
อืมหักปลาไว้นำหม้ออ้ายนี่เอาบ่ได้บ่
บ่ได้
บ่กล้าปลาเลยเนาะอย่ามันบ่คุ้มเนาะ
มากลับปะ
บ่คือผู้หญิงเลยผู้ชายบ่คือ
กลุ่ม
ผู้ชายซะ
ผู้หญิงเลย
จ้ะ
ถ้าผู้หญิงนะเขาจะเอาได้
บ่คือแม่หญิงโดย
ผู้หญิงน่ะป้าได้ได้สำเนียงสิบสองปีได้เด้
สายบ่คือแม่หญิง
อุ้ยแซ่บอีหลียกชด ยกชดเลย <laughs> ผู้ใดตัดผมให้น่ะได้คู่บ่ไผซะผมนักเรียนยังสิบ่ตัดแนวนั้น
ตัวเอง
ตัดเองอีกปาดโธ่บ่าวจ่อย ตัดผมเอง แสดงว่าอ้ายกับน้องนี่ตัดให้กันเองตินี่บ่ห่ำตัดเองบ่ไผตัดให้เจ้าหั่น
โอ้ย คนในบ้าน
อืม
ลูกลุงอยู่พุ่น ไปทาง
ว่าน้ำกินบ่อะน่ะ โดยไผสิเว้าอื้อเว้าอื้ออยู่
แล้วเขาเฮ็ดได้ไดนี่
ไปเข้าโรงเรียนในใดในครูให้เว้าอื้อเว้าเอ้อบ่แน่เออก็เว้าโดยแหละหมอนี่เว้ากับผู้ใหญ่อืมแต่หมอนี่สิรู้จักความกว่าหมอน้องอยู่ หมอน้องนี่เอาเรื่องคือกันได้เบิ่งนี่
อืม
อืม
เออหมออ้ายนี่คือใครแน่หมออ้ายนี่
เป็นแบบคนซื่อ
เว้าเว้าแบบเว้าแล้วก็สิเข้าใจง่ายแบบเฮาสิสอนก็สิสอนง่ายอยู่
แม่น เว้าเข้าใจเว้ารู้จักความ แม่น
ๆหมอนั้นสอนอาจสิใช้เวลาแน่เนาะหนึง
เออใช้เวลาแหน่คือสิเอาสิตามใจเจ้าของหลายกว่านะหมอนะเบิ่ง
แม่นบ่ลูกจ้ะ
ก็บ่
ฮะ
คนนี้เลยนึ่งข้าวนึ่งน้ำ
อืมน่ะ
อ้าว
อาแม่นซะบ่โตนั่นหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำเขาจะถ่ายคลิปบ่แล้วมานั่งพิธีซะสิเว้า
มานะแม่
ผู้นั้นผู้นี้หาเฮ็ดกิน
เปลี่ยนกันอีก
อ๋อ
อ้ายนี่เฮ็ดกินน้องบ่เป็นเฮ็ด
แบ่งหน้าที่กันเนาะเขาเรียกว่าแบ่งหน้าที่กัน
เปลี่ยนกัน
ผู้นี้หันนึ่งข้าวตักน้ำ
พ่อตัวน่ะอยู่ไสหำพ่อจะอยู่ไส
อืม
รู้จักอยู่บ่
สารวัตร
ชื่อแนใดก็ลืมบ่ถามชื่อหมอนี่ชื่อแนใดท้าวหยังท้าวหยัง
ข้าวจ้อยอันนี้
ท้าวจ้อยอ๋อท้าวจ้อย
เขาจ่อย
หมออ้ายชื่อหยังเกาะ
ชื่ออ้าย
ชื่ออ้าย
คืออ้ายอ้ายจ่อย
เออ อ้ายจ้อย ผู้หนึ่งเด้สที่ไปเล่นได้ชื่อหยัง
ชื่อชื่อ ซื้อทำหน่อย
บ่เห็นเนาะผู้ไปเล่นน่ะจักหน้าตาเป็นแนวใด
อำน้อย
หำน้อย
อืม
มานี่ได้จ้ะ
อ้ายจ่อยหำน้อย
กินข้าวแล้วบ่หมอผู้ไปเล่นน่ะ
ก้อย
อันยังอันอันนี้ก้อย อันนี้เด้
อ้อย
อ้อยก้อยอ้อย
อ้ายอ้ายจ้อย
อ้ายจ่อย
ก้อยอ้อย ผู้ไปเล่นน่ะชื่อหยังอะ
ทำหน่อย
หามน้อย
ชื่อเต้า
หำน้อยก็ยังไง
เต่า
เตา
อ่าโอเคเด้อพี่น้องเด้อถ้าเกิดผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นเข้ามาเบิ่งมาชมอยู่เนาะอยาก
ช่วยเหลือ
อ่าช่วยเหลือหรือว่ามีเสื้อผ้าหน้าแพรหรืออิหยังก็ตามแต่เด้อพี่น้องเด้อข้าวสารอาหารแห้งก็เขาตอนนี้เขาก็ได้มีแล้ว
บ่ได้ดิ้น
สองกระสอบคือผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีทางสาวบุญเพิ่นนั่นแหละเนาะเข้ามาช่วยเหลือเริ่มต้น แต่ว่าความอยู่ความกินของอยู่ของกินนี่ก็อ่าผู้ใหญ่ใจดีทางบ่าวลาวนี่ก็มีไข่ซองแตะแล้วก็
มาม่าแก๊สหนึ่ง
มีมาม่าแก๊สหนึ่งพี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่น
เสื้อผ้าหน้าแพรนี่ก็มีพอได้ใส่อยู่บ่หรือว่าซ้ำที่เห็นนี่ สาวนวล
ใส่อยู่
พอได้ใส่เนาะ
โดย
เสื้อผ้าใหม่ๆของลูกก็มีอยู่บ่
บ่
ไปโรงเรียนนี่บ่ได้มีเสื้อขาวใส่เลยแม่นบ่
บ่
โอ้ใส่แต่แบบนี้เนาะ
โดย
อ่ามีธงมีไทยอยู่บ่พายไปโรงเรียน
บ่มี
บ่มี
มื้ออื่นหมูกระแจก
อ๋อมื้ออื่นเพิ่นแจกบ่
จักมันสิแจกมื้อใดนะ
อืม
อืมน่าเขาจะมาแจกมื้ออื่นนะ
เพื่อเขาสิมาแจก
เด้อเด้อขอใจเจ้าขอบุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเนื่องในวันเกิดของเพิ่นเด้อคือแม่ยุวลีอยู่ฝั่งไทยเนาะเอาหนมมือขึ้น
แม่ยุวลี
หนูมือขึ้น
โดยหนมมือพากันหนมมือขึ้นเบิดน่ะแม่ยุวลี
แม่อยู่
ให้อยู่ดีมีแฮง
แม่
สุขภาพเข้มแข็ง
สุขภาพเข้มแข็ง
อายุมั่นขวัญยืนเด้อ
อายุมั่นขวัญยืนเด้อ สา
Happy Birthday วันเกิดเจ้าเนาะอ่าที่ฮอดนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะสาธุสาธุเราก็บ่ได้เพราะว่าเอาลูกน้อยเนาะอ่าตามนั่นแหละ
อืม
เด้อเด้อเด้อ
สบายดีสบายดีบังคับสบาย
โอเค
สบายด
ดีลูกี โดยโดยโดยอ่ะตามนั่นแหละ
โดย โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้อง FC เนาะถ้าว่า FC ท่านใดอยากช่วยเหลือเพิ่มเติมก็สามารถได้พ่อแม่เป็น
เอาไปหน้าไปแก้มา
แม่ลูกห้าพี่น้องเลยเนาะคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลาย ขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้เด้อพ่อแม่พี่น้องสวัสดีและสบายดีสบายดี
นี่เนี่ยไป.